ระดับน้ำทางตอนเหนือของจังหวัดน่านมีปริมาณเพิ่มขึ้นภายหลังฝนตกหนัก ช่วยส่งผลดีนะคะต่อเกษตรกรชาวนาในพื้นที่ ภายหลังมีฝนตกหนักและฝนตกสะสมตลอดช่วงวันที่ 13-14 มิถุนายน 2564 ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสาขาในจังหวัดน่านเพิ่มระดับสูงอย่างรวดเร็วและมีปริมาณฝนเฉลี่ยสูงสุดพื้นที่ 6 อำเภอตอนเหนือของจังหวัดน่านประกอบด้วยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวอำเภอเชียงกลางอำเภอท่าวังผาและอำเภอสองแควเกิน100 มิลลิเมตรส่งผลดีต่อเกษตรกรชาวนาในพื้นที่จังหวัดน่าน นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้แจ้งเตือนประชาชนผู้ที่อยู่ใกล้ตลิ่งริมแม่น้ำหรือพื้นที่น้ำท่วมถึงให้เฝ้าระวังน้ำเพิ่มสูงขึ้นประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มให้เก็บสิ่งของจำเป็นขึ้นที่สูงไว้ก่อนโดยทางจังหวัดน่านได้ออกหนังสือประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลากดินสไลด์ให้เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง นายนิพนธ์ฟูศรีผู้อำนวยการโครงการชลประทานน่านกล่าวว่าหลังจากมีฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดน่านทั้ง 15 อำเภอทำให้ปริมาณน้ำฝนน้ำในอ่างเก็บน้ำทุกขนาด 82 แห่งในจังหวัดน่านเพิ่มขึ้นโดยทางโครงการชลประทานน่านจะอำนวยความสะดวกในการจัดสรรปล่อยน้ำให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยปล่อยน้ำเข้าพื้นที่นาของเกษตรกรอย่างสม่ำเสมอตลอดช่วงฤดูกาลทำนาในปีนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะไปติดตามการให้สัมภาษณ์ของคุณนิพนธ์ฟูศรีนะคะผู้อำนวยการโครงการชลประทานน่านกันค่ะ
สำหรับสถานการณ์ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเนื่องจากมีอิทธิพลของ depression พาดผ่านเข้ามาในภาคเหนือตอนบนนะฮะส่งผลให้ จังหวัดภาคเหนือได้รับอิทธิพลมีฝนตกกัน เกือบเต็มทุกพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดน่านของเรานะฮะซึ่งจากการวัดระดับปริมาณน้ำฝนนะครับตามสถานีต่างๆตอนบนก็ ส่วนใหญ่จะเกินกว่า100มิลลิเมตรทั้งสิ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จากการเฝ้าระวังในเรื่องของลำน้ำน่านลำน้ำสาขาตอนนี้เราพบว่ายังไม่มีการเอ่อล้นตลิ่งนะครับ แล้วก็ปริมาณฝนที่ตกน้อยลงนะครับก็คาดว่า ลำน้ำสายหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นลำน้ำน่านลำน้ำว้าหรือลำน้ำยาวก็คงจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของน้ำล้นตลิ่งซึ่งแนวโน้มก็จะมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของอ่างเก็บน้ำต่างๆของกรมชลประทานที่สร้างขึ้นไว้นะครับ ซึ่งตอนแรกๆก็มีปริมาณน้ำประมาณ 30-40% ตอนนี้ก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างค่อนข้างที่จะเยอะก็จะควบคุม การบริหารจัดการให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับซึ่งตรงนี้ พี่น้องประชาชนคงจะได้รับ ประโยชน์จากปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่นะครับก็ใช้น้ำฝนนี่เป็นหลักในการเพาะปลูกพืชในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึงนี้นะครับส่วนน้ำในอ่างเก็บน้ำชลประทานต่างๆเราก็จะใช้ในการสนับสนุนในกรณีที่เกิดฝนทิ้งช่วงนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พายุ depression ลูกนี้เข้ามาในจังหวัดน่านของเรานะก็จะเฝ้าติดตามสถานการณ์ ต่อไปนะครับผม